เอาละครับผม Timkung หลังจาก part ที่แล้วที่เราได้ ปิดเกมหนีอัลฟาแรปเตอร์ แรปเตอร์ผมก็ตายแต่ผมรอด โคตรงอมอ่ะ นี่ ผมก็เลยทำการ จับตัวใหม่มาซะเลย สีเหมือนเดิมด้วย แล้วก็จับพวก ตัวกระจอก3ตัวนี้มาเพิ่มแล้วก็แต่งเติมบ้านนิดนึงเหล็กที่ขนมา 1,000 ก้อนก็เอามาคราฟไอ้พวกที่เห็นอยู่แล้ว แล้ววันนี้แผนคือ อาเจนทวิต นี่ ผมครับ อ่านไว้ละ พิมพ์เขียวด้วย ยาสลบมี 26 นัดก็พอละ ว่าแล้วก็ ไปเลย เดี๋ยว ประมาณ ผมจะดันมาตกฟ้าก็ลิงลงถึง กี่โมง 6 โมงเช้า จะหยุดกี่โมงฝน ไม่ไหนหมดว่าอาเจนทวิต นี่ คุณโอน ด้านล่างนี่แหละ ร้อย ได้ตัว ไม่โดนเฮ้ยโดน ตามมาเด้ ตามมาเด้ หลอกแล้วหลอกแล้วเราอะ แล้วหลอกแล้วเราอะ โดน เฮ้ยไม่โดนได้ไง มันเล็กแรกกันเล็กคนละแผล มา คิดกลัวเหรอไม่คิดว่ากลัวเหรอ ไม่คิดว่ากลัวเหรอ ไม่คิดว่ากลัวเหรอจะนอกกันนะอ่ะ ให้ล่วงเถอะ โอเค ให้ล่วงเถอะ อ้าวน็อกเรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิอย่างเงี้ย เอามึงหล่นตรงไหนอะอาเจน เรื่อยไป56ว้าว รอเลย รอตื่นเลย ห้ามยิงสัตว์อะไรห้ามทำอะไรทั้งสิ้น ได้ไปยังตัวจริง อยู่บนต้นไม้ได้สอดส่อง อะไรเนี่ยอ้าว อะไรอ่ะ อะไรวะ เจ๊ โอ้โหยังไม่ทันตั้งชื่อเลย ชีวิต ต้องมาเจออะไรวันๆโอ้รองเท้าพังเลยอ่ะ โอ้ยใจเย็นฟัง หมา โอ้ย อาจารย์ทวี มีเนื้อเป็นหรือเปล่า อ้าวว้าฮะ อัพได้26โอ้ย เดี๋ยวจะเชื่อ อัพน้ำหนักเลย ว่าแต่ ปั่นเลยไป เห็นไหมเอาดีๆรัศมีใกล้เคียง ไปทำไมเรื่องดีๆ ก็คือมีชื่อไว้ได้ เอาเลือด ให้หมดตัวแล้วนะ ตั้งชื่อยังไงวะเนี่ย ตามมาแล้วกัน เดี๋ยวลองดู เป็น ตะอัตตา สวยสวย เป็นเช้าแล้ว ครับผมหลังจากพอ ใจ สถานที่ที่คุ้นเคย น่ารักเต็มอิ่ม คีบพาราซอตัวนี้ไปเชือดหน่อยวะ เหลือเท่าไหร่สตามิน่าหมดนี่กูรั่ว เอ้า คีบไม่โดนเฉย เลือดมันเต็มเลยแหละ ดาเมจล้างใช้ย่อย จะ โอ้อะตัวอัลฟาอะไรอะ อัลฟาแรปเตอร์มันกลับมาแล้ว มึงไปตรงนู้นก็ดีอยู่แล้ว มึงกลับมาทำไม ตอนนี้พร้อมมึงจะเอาไหมล่ะ ตอนนี้ก็วัดได้หมดแต่ไม่สนลูกกู ถึงแล้วโว้ย อ้าย เรียบร้อย yes สะดวกปลอดโปร่ง